เอาละครับทุกคนก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงนะ เข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะ โอเคครับ วันนี้ก็ <laughs> ขณะนี้เวลา 4:55 น <laughs> เราก็มาอัดคลิปดึกกันอีกแล้วนะทุกคน โอเคครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรนะหรอ วันนี้อาจจะสังเกตว่าตรงหมู่บ้าน NPC ตรงนี้เนาะ คือผมได้มาทำการทุบสิ่งก่อสร้างออกไปอย่างเยอะเลย ซึ่งตอนนี้ก็จะเหลือแค่ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ผมอาจจะไม่ทุบออกนะ อาจจะเอาไว้เป็นแบบ เป็นอนุสรณ์เฉยๆนะว่าตรงเนี้ยมันเคยเป็นหมู่บ้าน NPC มาก่อนนะ ซึ่งถามว่า ผมจะทำยังไง ผมก็น่าจะทำเป็นหมู่บ้านเหมือนเดิมนะทุกคน แต่ว่า ผมกะว่าผมจะทำให้มันดูแบบ ดูสะอาดสะอ้านกว่าเดิมนะ ซึ่งผมจะขยับ มาไว้สัก
อ้าวเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แถวๆนี้แล้วกันนะทุกคน
หนูตาย
เดี๋ยวนะ โอเค ผมจะ ทำเป็น ไม่เชิงเป็น
แคมไฟ
อะไรนะ
ตาย
เดี๋ยว
แคมไฟ
กำลังคิดอยู่ทุกคนว่าจะทำยังไงดี
ตรง
ก็จะทำเป็น
เรา
อะไรสักประมาณ
พ่อเรียน
<laughs> 1 2 3 4
เอง เดินไม่รู้กบ
สัก 5 บล็อกแล้วกัน แล้วก็จะใช้เป็นไม้ เบิร์ดก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม้เบิร์ดเราน้อยกว่าไม้โอ๊ก เดี๋ยวถ้าเราใช้ไม้โอ๊กทำเดี๋ยวมันจะ ไม้มันจะไม่พอทำมันเนี่ย
ตายแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ ก็ตรงนี้ผมจะทำเป็นคล้ายๆว่าเป็น
ตายแล้ว
อะไรนะเขาเรียกว่า
ตาย
<laughs> อะไรทุกคนผมก็อธิบายไม่ถูก เรียกว่าอะไรนะ ร้านค้าแบบร้านขายของแบบ ร้านขายของยังไง พวกแผงลอยอะทุกคน คล้ายๆแผงลอย
แป๊บนึงนะเรา
<laughs> ต่อบล็อกขึ้นอีกอะ ก็คือตรงเนี้ยอาจจะไม่มีอะไรแต่ว่า อาจจะมีอะไรยืดออกมาตรงนี้ เป็นแบบ เป็นที่สำหรับให้ NPC เอาไว้แบบทำงานอะไรเงี้ยทุกคน ก็คือการแบบ การฟ้าผ่าโดน NPC แค่นั้นเองนะ ถ้าสมมติฟ้าผ่าโดน NPC มันก็มีโอกาสที่ว่า NPC มันจะกลายเป็นแม่มดนั่นเองนะ 1 2 3 4
เอ้ยตรงกลางนี้
พอไหม เดี๋ยวฮะ มันจะสูงหรือมันจะต่ำไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ผมทำอะไรอยู่ผมก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยว ตรงนั้นเป็นไม้เบิร์ดใช่ไหมต่อมากัน 1 2 3 4 แล้วก็
เอาบัฟเอาบัฟเอาบัฟ
เว้นมา
เอาสั่ง
ใช้เป็นอันนี้ก่อนละกัน เว้นมา2ก็1 2 3 4
อาติ
ฝั่งนี้ด้วยนะ ฝั่งนี้ด้วยนะ 1 2 แล้วก็นับมา 1 2 3 4 ตรงเนี้ยผม ไม่ได้ดิ ตรงนี้ต้องสัก3แล้วกันทุกคน เดี๋ยวตรงกลางตรงนี้จะห้อยเป็นแลนเทิร์น โอเค เดี๋ยวเรามาทุบตรงนี้ออกก่อน ก็จริงๆผมก็ไม่แนะนำนะให้มาทำคลิปดึกขนาดนี้ <laughs> เพราะมันดึกแล้ว <laughs> แต่วันนี้วันเสาร์ คลิปนี้น่าจะลงวันอาทิตย์ ก็ไม่ต้องสงสัยถ้าลงคลิปเช้าแปลว่าผมยังไม่ได้นอน
อะไรนะ
<laughs> สังเกต ยูทูบ เบอร์ที่ลงคลิปตอนเช้าก็คือเป็นพวกที่ยังไม่ได้นอน <laughs> 1 2 3 4
ไม่ใช่มาที่บ้านเรา
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ก็คืออาจจะไม่มีอะไรล้อมรอบนะก็สามารถเดินแบบ
เอาตีตัวนู้น
เดินได้ทั้ง ทุกมุมอะเดินเข้าได้ทุกมุมเพราะว่า NPC เวอร์ชันใหม่ๆรู้สึกว่า ผมมีความรู้สึกว่า NPC จะค่อนข้างดื้อนะ เขาเหมือนจะไม่ยอมให้เราแบบ ขังเขาไว้นั่นเองนะ ตรงนี้ก็ทุบออก ก็เราควรจะต่อตัวขึ้นไปนิดนึงนะ เดี๋ยวนะต่อตัวขึ้น1 2 3 4 5 ดึบเอา <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ฮะ ปึ๊บ เอาใหม่เอาใหม่ เราเทพเจ้าปากกัวละ <laughs> ก่อนหน้านี้เรา stream ปากกัวกันอย่างแบบ อย่างเยอะเลยแต่ช่วงนี้ไม่ได้ stream เลยก็ <laughs> ขอโทษผู้ชมด้วยแล้วกัน <laughs> ไม่มีเวลานะ
ทำไมไม่มีใครสนใจ
จริงก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาหรอกเลยผมขี้เกียจ
ตีมังกรคนเดียว
<laughs> ก็เลยไม่ได้ stream นั่นเองนะ
หนูตีมังกรคนเดียว
เอา ผิด ก็ตรงเนี้ยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะยกตรงนี้ขึ้นมา สองฝั่งเลยเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ว่ามันเสร็จกันแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่มาติดปัญหาอย่างหนึ่งผมไม่มั่นใจว่า ผมเนี่ยจะทำ ในส่วนของหลังคายังไงดี ซึ่งในความคิดผมเนาะผมจะทำเป็นหลังคาแบบ โปร่งๆแล้วกันเดี๋ยวจะย้ายพวกเตียงพวกอะไรไปให้ NPC ด้วยนะ เดี๋ยวจะทำการหา librarian looting 1เราต้องทำการซื้อกระจกอะ NPC ที่ขายกระจกผมหายไปในหมดเนี่ย ขอกระจกหน่อยสิ กระจกอะ อันนี้เลเวลไม่ถึงเหรอ อันนี้ถึงไหม อันนี้ก็ไม่ถึง <laughs> อะไรกันเนี่ย ปึ๊บ โอเค ผมไปซื้อกันละ รู้สึกว่าไม่น่ารอดนะทุกคน โอเคครับทุกคน มาคิดดูละ ผมใช้เป็นไม้อันนี้เลยละกัน ก็ ปิดตรงนี้ไปเลยละกันเนาะ เพราะว่า ยังไง <laughs> มันไม่มีกระจกอะ แล้วก็ถ้าจะไปรอเผากระจกมันก็ <coughs> น่าจะนานนะ เพราะว่า กระจกเราเอาไปเผาพวกเตาพิเศษไม่ได้เนาะ เราต้องเผาในเตา ธรรมดา เดี๋ยวนะ ตรงนี้ผมควรจะทุบออกดีกว่า เพื่อความแบบ ให้มันดูมีมิตินะทุกคน ให้ตรงเนี้ยมันดูมีมิติขึ้นมา โอเคก็ ถ้าถามว่า มันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะออกมาสวยหรือว่ามันจะออกมายังไงเหมือนกันนะทุกคน ก็ลองทำไปมั่วๆไปงั้นแหละ
ไม่เห็น
มันไม่มีเหตุและผลนะ เล่น Minecraft มันแบบ
เล่น
มันต้องใช้แบบ มันต้องใช้จิตวิญญาณอะ <laughs> จิตวิญญาณมันพาไปสร้างไปก่อน
ไม่รู้แย่ง
อยากสร้างอะไรสร้างไปเลย แล้วก็ ค่อยมาคิดเอาทีหลังว่า ทำไงให้มันสวย นี่คือ This is a Minecraft <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เปลี่ยน เล่นไม่เป็นนะสตรีมถือ เอาเลยคนเล่นไม่เป็นไง ถ้าน้องซินนี่ก็คือแบบ ถ้าน้องซินมานี่คือแบบ ก็คงไม่ต้องเดินไปไหนแล้วมั้ง
โอเค เสร็จแล้วทุกคน ตรงนี้เสร็จไปนิดนึงละ ตรงนี้ก็จะให้อารมณ์แบบ ไหนไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้ผมจะใช้เป็นไม้ เบอร์ละกัน ปิดตรงขอบอย่างนี้ คือตรงนี้เราจะไม่โชว์ขอบข้างในนั่นเองนะ
อยากมี
ก็คือจะไม่โชว์ขอบเสา ด้านใน คือด้านในเราจะทำเป็นแบบนี้แทนเพื่อเพิ่มยังไงอะ เพิ่มมิติ 1 2 3 อันนี้ก็ 1 2 3 ทำไม <laughs> ผมดูแล้วผมถึงรู้สึกขัดใจจังเลย
น้ำอะไรไป
รู้สึกขัดจิตอะว่าเฮ้ย
อืม
มันไม่เท่ากันหรือยังไง เนี่ยมองอย่างเงี้ย มองอย่างเงี้ยเหมือนมันไม่เท่ากันเลย แต่จริงๆมันเท่ากันนะ ปึ๊บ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 
กินไหม
โอเค ตรงนี้เราจะตกแต่งด้วยอะไรดี ขอลองก่อน ขอลองใช้เป็น อันนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ไม่ได้ชี ต้องให้มัน เป็นแบบเนี้ย แบบนี้
กินมากเลย
แบบนี้
แล้ว
แบบนี้ ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึง
ก็สิบอกว่าไอดีนี้ไม่เป็นไอดีใคร
จึ๊บ เดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้มันไม่เท่ากัน
ไอดีพี่ พี่สามแปดแล้ว
ผมรวนอะไรหรือเปล่า
ไม่ไอดีพี่
จึ๊บ
สร้างไปแล้ว
จึ๊บ
ก็ทำภารกิจ
ไม่ใช
ภารกิจ่แล้ว
ไม่ใช่อย่างงี้
นิดหน่อย
เดี๋ยวนะ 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 มันกระโดดสูงไป จึ๊บ โอเค
ไอดีตัวเองคอมแล้ว ก็เลยว่า
แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะเติม เป็นไม้แล้วกันเนาะ แล้วก็ตรง
ใครเล่นเน็ต
นี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวต้องให้มันหันหน้าลงวะ
เครื่องจะแตกหมดอยู่แล้ว
ต้องให้มันหันหน้าลง
แล้วไอ้เล่นบ้านโอ้
เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ไม่อย่างนี้ก็ได้อยู่ อย่างนี้ก็ได้อยู่ ดูแบบ ดูไม่เหลี่ยม ดูมีมิติขึ้นมานิดนึง
เฮ้ยแทง
ฝั่งนี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวในส่วนของตรงพื้นผมจะยังไม่วางนะ ตรงพื้นผมอยากจะวางเป็นบล็อกดินนะ เดี๋ยวมาทำในเบื้องหลังแล้วกัน วันนี้เราจะมาทำโครงสร้างกันแล้วก็ เดี๋ยวย้ายให้ NPC มาทำงานตรงนี้แล้วก็มา นอนตรงนั้น ตรงนี้เลยแล้วกัน ตึ๊บ ผมว่าให้มันหงายขึ้นดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า
รออะไรอ่ะ เรา
โอเค ห้อย lantern ได้ไหมเฮ้ย ห้อย lantern ได้แล้ว เจ๋ง ก็ห้อยในนี้ละ ห้อยไปเลยแล้วกัน
ตัวเนี่ย
<laughs> ขี้เกียจนับแล้ว ขี้เกียจนับแล้ว เอาให้มันสว่างก็พอ ปึ๊บ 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 ก็ขี้เกียจนับแล้วล่ะทุกคน ขอให้มันสว่างไปก่อน
ไปจับโทรศัพท์แดงมากได้ยินเสียงตึก
ตึ๊บ โอเค แล้วตรงนี้อะ ปึ๊บ ไม่น่าจะคือละ น่าจะได้แค่นี้แหละ หรือเปล่า
โยโซฉัน
อย่างเงี้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึง ไม่รู้ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งเพิ่มเติมในเบื้องหลังแล้วกัน ในคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อน ตึ๊บ โอเค
เอ้ยรักสวยมากบอกเลย
แล้วก็ ผมเหลือไม้อยู่เนาะ เดี๋ยวนะ ผ
โดดติดคือ
มอยากได้กระจกจังเลย เดี๋ยวนี้มันไม้ birch ไม้ birch จะพอไหม เอาไม้ birch ปูล่างแล้วกัน เอาไม้โอ๊กปูบน โอเค ก็จะปิดแค่ข้างหลังนี้แล้วกัน เอาแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ มันไม่ตา
เดี๋ยว
ย
ตรงนี้ปิดทึบเลยแล้วกัน ปิดทึบเลยแล้วกันนะทุกคน ตรงนี้ผมจะปิดทึบเลย เพื่อแบบสิ่งมีชีวิตพวก monster มันเกิดฝั่งนู้นเนาะ มันจะได้ ไม่มองเข้ามาเห็นนั่นเองนะ แล้วก็ต่อไปใช้ไม้ birch <laughs> ไม่ใช่ไม้ birch สิ ไม้โอ๊ก ต่อไปใช้ไม้โอ๊ก ปึ๊บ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  ก็ตรงนี้ผมจะเปิดโล่งเนาะ ผมจะให้ NPC เข้ามาอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ เรื่องของ NPC เลยว่า NPC จะอยู่ไง หรือว่าผมจะปูเป็นพื้นไม้ดีไหนๆเราก็ ทำมากันขนาดนี้ละ
นี่ เป็นไงล่ะ อย่างสวยแย่มันเป็นอะไร
แต่รู้สึกว่าตรงนี้มันมืดจังเลย ตึ๊บ
ไม่มีคนเยอะ
ตึ๊บ <laughs> วางๆไปเลยแล้วกันนะทุกคน ถ้ามันแบบ มันอะไรมากมายเกินไปมันก็จะ ดูแบบยังไงอะ <laughs> ดูแบบยังไงไม่รู้
เลยครับ
โอเค แล้วก็เอากล่องคราฟมาวางตรงนี้สักกล่องหนึ่งแล้วกัน
เล่น
ผมว่าผมทำรั้ว
ครับ
เพื่อเพิ่ม มิติตรงนี้หน่อยแล้วกัน โอเค ตรงนี้ละ เพิ่มให้มันดูมีมิติเฉยๆนะทุกคน เดี๋ยวคงต้องขอตัวเปลี่ยนพื้นสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้เสร็จผมจะไปนอนในเกมนะ
ไม่ได้คนเยอะ
นอนในเกมเสร็จแล้วก็ ชีวิตจริงยังไม่นอนทุกคน อัดคลิปเสร็จก็ต้องไปตัดคลิปต่อ ตัดคลิปเสร็จแล้วก็น่าจะได้ลงพรุ่งนี้เช้าแหละ
เล่น
เนี่ยนะ
คน
มันเหมือนกันไหมเนี่ย
แล้ว
เหมือนกันละมั้ง <laughs> ไม่รู้
ยังไม่เป็นไรเลยครับ
โอเค
ใช่เนี่ย
น่าจะเหมือนกันแหละ
ไม่รู้
ตรงนี้ก็ห้อย lantern ไปหน่อยละกัน lantern มันเหลือ
ยิ่งอยู่หรอกันไปนอนเลยนะ
ตึบ ตึบ โอเค ตรงนี้พอจะทุบท็อตออกได้ไหม โห ทุบท็อตแล้วมืดเลย
มีเรื่องนึงถ้าต้องไหนนอน
ท็อตวางไว้ก่อนละกัน
หรือคนนี้ไม่เรียนนอน
โอเค สิ่งที่ผมต้องการต่อไป เดี๋ยวนะ ตรงนี้รู้สึกว่า มันจะเรียบๆไปนะตรงนี้
แป๊บนึงนะเพิ่งไป
ปึ๊บ สักประมาณนี้เหรอ
ไม่ใช่
ประมาณนี้ก็ได้ ก็ตรงนี้หน่อยละกัน ไม่ให้มันดูแบบเรียบเกินไปอะทุกคน ถ้ามันดูเรียบหรูเกินไปมันจะ ดูไม่ค่อยคือสักเท่าไหร่ ตรงนี้ขอเป๊ะนิดนึงแล้วกัน
Let's go
โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้
ไม่เรียนขนาดนี้
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวไป นอนในเกมนะ <laughs> ชีวิตจริงยังไม่นอน นอนในเกมแล้วก็เปลี่ยนพื้นตรงนั้นให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วกันนะ ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวาง เอาเตียงมาวางละ ไม่รู้ว่า NPC เขาจะมานอนกันณจุดนี้หรือเปล่า แต่ว่า ผมจะทำการเอาระฆังออกมา แล้วก็ลองตีระฆังดูว่า NPC จะวิ่งมารวมตัวกันตรงนี้ไหม โอเค เป็นอันว่า NPC มารวมตัวกันตรงนี้ก็เป็นอันโอเคแล้วนะ แล้วก็บล็อกอาชีพผมจะวางไว้ตรง แถวๆนี้แทน ปึ๊บ โอเค นอนดีกว่า คลิปนี้ถ่ายทำมาค่อนข้างดึกเลย เตียงที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มีเตียง
เออบ่ได้ของอยู่บ่ได้
มากเกินไปก็ แหลกนะทุกคน
เห็น
ดูซิว่า NPC ทำงานได้ไหม ก็จะมี NPC หน้าใหม่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเบื้องหลังผมค่อยมาทำอะไรอีกทีหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย <laughs> NPC นี่นอนนี่อย่างนี้อีกละ โอเค โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โนบิตะได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย